ฮัลโหลทุกคนค่ะ หลายคนถามสูตรเคล็ดลับของพี่หายว่าทำไมถึงผอม ผอมได้ยังไงทำไมผอมเร็วผอมและสวยด้วย นี่จากคุณขา ด้านหน้าของพี่เลยนะคะ เคล็ดลับของพี่ก็คือกาแฟยอดรัก Black Coffee นี่เอง อ่าถามว่าเป็นกาแฟลดความอ้วนไหมหลายคนถามว่ากินแล้วลดไหมกินแล้วลดแน่ถ้าคุณมีวินัยนะคะ ต้องบอกเลยว่าพี่ไฮเนี่ย เป็นคนที่ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเราเป็นไทรอยด์ คนเป็นไทรอยด์กินได้ คนเป็นเบาหวานกินได้ ไขมันกินได้เบาหวานกินได้กินได้หมดเลย ไม่ไม่ห้ามอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือพี่ไฮเนี่ยเป็นไทรอยด์จะลดได้ช้ากว่าคนอื่นที่สุด และระบบขับถ่ายก็ไม่ดี ตัวนี้ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ประมาณหนึ่งนะคะ ไม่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 ถึงกับแบบปูดปาดอะไรขนาดนั้น ก็ทำให้เราถ่ายคล่องขึ้น เป็นกาแฟคุมความหิว อิ่มทน พี่ไฮทานบางวันถ้าทานสามห่อนี่นะแทบจะไม่ได้แตะข้าวหรือแทบจะไม่ได้แตะอาหารเลย เพราะว่ามันไม่หิวเธอ หลายคนบอกว่ากินห่อเดียวจะได้ผลไหมได้ผลไม่ได้ผลอยู่ที่ตัวเรา เพราะฉะนั้นเราต้องมีวินัยกับตัวเองด้วยนะคะพี่ไฮกินทุกอย่างแต่พี่ไฮกินน้อย ตอนนี้พี่ไฮกินน้อยมากกินคำสองคำแล้ววาง แค่นี้ตอนนี้น้ำหนักถามว่ามากันเท่าไหร่แล้วไปเท่าไหร่แล้วน้ำหนักของคุณอยากจะบอกว่าเข้าที่ สิบสี่กิโลแล้วนะ จากน้ำหนักเกือบเจ็ดสิบตอนนี้เหลือประมาณ ไม่ถึงห้าสิบเจ็ดอะ ว้าวไหมอะ แล้วมันลงมันลงต่อเนื่องมันลงต่อเนื่องเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนมีวินัย บางคนบอกว่ากินแล้วไม่เห็นได้ผลไม่ได้ผลเพราะคุณไม่มีวินัยไง ที่รักลองมีวินัยดูสิแล้วดูร่างดิฉัน ว่าดิฉันทำได้คนบนโลกนี้ก็ทำได้เอาจริง ๆ มาเลยค่ะ โปรจุกๆกันเลยนะคะ โปรของเรานะคะ ขอเน้นอีกครั้งหนึ่งโปรของเราหนึ่งห่อสองร้อยเก้าสิบบาทสองห่อนี้นะคะห้าร้อยห้าสิบแต่ถ้าสี่ห่อหนึ่งพันบาท แต่อยากให้ตุนมากๆ เพราะตอนนี้ของขาดตลาดสิบห่อไปเลยคุณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จุก